เคสคอมแบรนด์ Antec เนี่ยครับแน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนคงคิดถึงเคสที่แบบเน้นความคุ้มค่าราคาแบบหลักพันต้นๆใช่ไหมซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นนะเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าผมเห็น Antec ผมก็จะคิดอย่างนั้นก่อนมันเป็น Product ที่เน้นในเรื่องความคุ้มค่าฟีเจอร์ที่ให้มากับราคาเป็นหลักนะครับไม่ได้เน้นเรื่องวัสดุที่ดีความหรูหราอะไรเลยแม้แต่น้อยนะครับจนกระทั่งผมมาเห็นตัวนี้นะครับเอ๊ะ ทำไมกล่องมันใหญ่จังวะมาเว็บแรก Antec แต่กล่องใหญ่นะดูดี Performance Series นะครับตัวนี้คือ P20 หรือถ้าจะให้เจาะจงนั้นก็คือรุ่น P20C จากตระกูล Performance หรือว่าประสิทธิภาพนั่นเองนะครับและตัวนี้ไม่ใช่ Antec ที่เน้นในเรื่องความคุ้มค่าแต่ว่าวัสดุงั้นๆอีกต่อไปเพราะตัวนี้เน้นในเรื่องวัสดุที่ดีเข้ามาด้วยแต่ราคามันก็อาจจะไม่ได้แบบเหมือน Antec ตัวอื่นนะเพราะตัวนี้ราคาที่ 2,850 บาทนะครับภาพจำของแบรนด์ Antec ก็คือพันต้นๆพันกลางๆใช่ไหมแต่ตัวนี้ 2,000 ปลายๆนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับแบรนด์ budget เมื่อทำ Product ระดับค่อนบนแล้วจะออกเป็นยังไงฮะ อย่างแรกเลยนะครับต้องพูดกับสิ่งที่เห็นก่อนนะฮะตัวนี้นะครับก็คือมัน จับดูเว็บแรก แพงรู้เลยนะครับเพราะว่าวัสดุทุกส่วนผมย้ำว่าทุกส่วนที่คุณมองเห็นและสัมผัสได้มันจะเป็นเกรดที่เหนือขึ้นมาจากแบรนด์ Antec รุ่นธรรมดาที่ผมเคยจับมาหมดเลยนะครับฝาหน้า โลหะนะครับแล้วก็ถอดออกมาแบบมันไม่ใช่กระชากปุกเหมือนในพวกเคสทั่วไปอันนี้มันเป็นมีกิฟออกมานะครับแล้วก็เป็นกิฟมีแม่เหล็กดูดอยู่ด้วยเป็นฝาหน้าโลหะนะครับอย่างที่เห็นเลยอันนี้คือโลหะจริงๆนะครับไม่ใช่พลาสติกเลยนะครับน้ำหนักก็มีด้วยเวลาบิดก็รู้ว่าคือโลหะนะครับแล้วก็ภายในมี dust filter ไม่ใช่ dust filter แม่เหล็กนะครับเป็น dust filter แบบหนีบเข้าร่องอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันเป็นมีลายแบบลายคาดเฉียงมาอย่างเงี้ยเพื่อความสวยงามเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองให้2แง่นะครับคุณจะใส่แบบปิดหน้าปกติอย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้ airflow ให้ดีขึ้นนิดนึงแต่ไม่ต้องถ้าไม่มีแมวที่บ้านพูดง่ายๆถ้ามีแมวคุณต้องใส่นี่นะครับเพราะว่าแมวที่อยู่ในห้องหรือหมาที่อยู่ในห้องเนี่ย มันอาจจะทะลุได้โดยเฉพาะเล็บแมวเนี่ยไม่รอดนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีแมวคุณมองอย่างแง่หนึ่งคุณไว้อย่างเงี้ยก็ได้เลยนะครับมันก็สวยไปอีกแบบพอส่องกับไฟ RGB ออกมาแล้วอย่างที่เห็นเนี่ยครับมันก็เป็นเหมือนหน้าเคสอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับจัดว่าสวยใช้ได้และก็ภายในนะครับถอดออกมา มีพัดลมให้มา3ตัวนะครับน่าเสียดายเป็นพัดลม120แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เขารองรับ140มิลลิเมตรได้3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะให้มันเต็มจริงๆเนี่ยเปลี่ยน140มาตรงนี้3ตัวแล้วก็เอาไอ้123ตัวเนี่ยขึ้นบนไปนะครับตัวนี้ก็เป็นพัดลมแบบ ARGB ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามารถ Control Effect ผ่านปุ่มด้านบนตรงนี้เพราะว่าเขามี controller ให้มาในตัวแล้วแต่ว่าชอบไม่ชอบอันนี้แล้วแต่คุณนะครับเพราะว่า Effect RGB มันให้มาครบทุกรูปแบบอยากจะเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ Rainbow อย่างที่เห็นตรงนี้มันก็เป็นอันมาตรฐานนะครับที่คนทั่วๆไปใช้กันเขาก็ให้มานะครับแล้วใบพัดก็เป็นใบพัดแบบที่มันมี ความหยักด้วยน่าจะกวาดลมได้ดีกว่าเลยจะเป็นแค่เรื่องความสวยงามเมื่อซ้อนกับเอฟเฟกต์อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ Form Factor ตัวนี้นะครับเป็นแบบ Mid Tower นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็น Mid Tower ที่ค่อนข้างใหญ่ละกันเพราะเดี๋ยวนี้คำว่า Mid Tower เนี่ยมันมีอยู่หลายแบบเหลือเกินนะครับบางตัวก็เล็กกว่ามาตรฐาน แต่ตัวนี้ผมเรียกว่าเป็น Mid Tower ที่ใหญ่กว่ามาตรฐานนะครับด้วย Dimension นะครับความลึก 419มิลลิเมตรนะครับความกว้าง 220มิลลิเมตรและความสูงที่ 490มิลลิเมตรนะครับซึ่งภายในนะครับมันจะรองรับเมนบอร์ดแบบ Extended ATX ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้รับหมดเลยนะครับจะ EATX ATX MATX หรือว่า Mini ITX ก็ตาม แต่ว่าผมคิดว่าถ้าจะใส่มันดูเต็มเนี่ยก็ควรจะเป็นในส่วนของ ATX หรือว่า EATX เท่านั้นครับ มาดูด้านบนกันบ้างนะครับ ด้านบนเนี้ย โลหะทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฝาตรงนี้บริเวณแถบๆเนี้ยจะเป็นพลาสติก แต่ก็เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็ง แล้วก็อันนี้จะเป็นโลหะนะครับ เอาจริงๆแยกไม่ออกนะว่าไหนพลาสติกโลหะ ยกเว้นว่าคุณมาสัมผัสจริง ๆ แต่ว่าความแข็งแรงตัวนี้พลาสติกอย่างหนา แล้วก็โลหะอย่างดีทั้งหมดนะครับ อันนี้ฮะจะเห็นว่ารองรับการติดตั้งพัดลม แต่ว่ามี dust filter แบบแม่เหล็กนะครับนี่ผมอยากได้แบบเหมือนด้านหน้ามากกว่า แต่ก็นะด้านบนแบบนี้อาจจะถอดง่ายกว่าก็แล้วแต่คุณจะมองนะครับ การรองรับพัดลมนะครับ ด้านบนนี้ก็อาจจะไม่ได้อลังเหมือนด้านหน้า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันรองรับ 140มิลลิเมตรได้ 3 ตัวนะครับก็ปกติ แต่ว่าถ้าเป็น 140มิลลิเมตรเนี่ยมันได้แค่ 2 ตัวนะครับ ผมคิดว่าถ้าเคสยาวนิดนึงอาจจะได้ 143 ตัวก็ได้นะครับ แต่เขาไม่ได้ทำแบบนั้นมา มาดูในส่วนของ I/O กันบ้างนะครับ I/O ตรงบริเวณนี้เรียกว่าจัดเต็มตามเคสระดับบนนะครับ อย่างแรกเลย USB Type C ที่เป็น 3.2 Gen 2 นะครับ ความเร็วสูงกว่า Super Speed มาตรฐาน แต่ว่าเมนบอร์ดคุณก็ต้องรองรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ไปต่อเข้าช่องเมนบอร์ดคุณนะครับ แล้วต่อมาก็จะมี USB ที่มันเป็น 3.0 นะครับ อันนี้มันจริงๆ สีดำๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีเขียนว่า Super Speed บางคนจะคิดว่ามันเป็น USB ธรรมดา มัน USB 2 อะไรเงี้ย ไม่ 3.0 แต่ว่าตามสเปคเขาบอกว่าเป็น 3.0 นะ จริงไม่จริงไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเสียบนะครับ แต่ว่าเขาเขียนมาอย่างนั้นก็อธิบายไปอย่างนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็มีช่องหูฟังไมโครโฟนแยกกันนะครับ ไฟสถานะต่างๆ controller RGB นะครับ แล้วก็ปุ่ม power ไม่มีปุ่ม reset ให้มาฮะ ด้านข้างครับ ฝาเป็น temper glass ทั้งบานนะครับ แต่ว่าการถอดเนี่ยจะเหมือนพวกเคสที่ราคาค่อนสูงหน่อยก็คือ เวลาถอดต้องถอด thumb screw ด้านหลัง แล้วก็สไลด์ออกนะครับ เสร็จแล้วก็จะร่วงออกมาแบบนี้ โดยที่โอ้โหน้ำหนักนี่บอกได้เลยนะครับว่าเป็น temper glass 1 ใน 3 ตัวที่ผมจับแล้วหนักที่สุดที่เคยจับมาเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่ temper glass อย่างเดียว แต่ว่ามันมีโครงเหล็กด้านข้างเพื่อเสริมด้วยไม่ให้มันตัวบิดตัวอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยลองบิดดูแล้วไม่มีการบิดเลยแม้แต่น้อยแต่จริงๆแล้วกระจกมันไม่ควรจะบิดได้อยู่แล้วนะครับความหนา temper glass ก็จัดว่าหนามากเช่นเดียวกันนะครับลองดูนี่ผมคิดว่าน่าจะมีแบบระดับ4มิลอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับส่วนการรมดำของตัวเคสมาเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันรมตรงกรอบมาดำสนิท แล้วก็ตรงกระจกเองนี้จะอยู่ประมาณแบบ 5-10% นะครับ ก็จะช่วยเรื่องแสงที่ drop ลงไปเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมแล้วก็อาจจะยังมองเห็นภายในได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่ ถ้า LED คุณเป็นเม็ดเนี่ยก็ยังคงสว่างออกมาทิ่มตานะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบ แต่ผมว่าถ้าฮาร์ดแวร์คุณมันดู high-end เนี่ยก็แบบนี้ก็จัดว่าสวยแล้วครับ ความมืดลงมาประมาณนี้ มาดูภายในกันเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะขนาดของตัวที่รองรับเมนบอร์ดเนี่ยมันก็รองรับถึง eATX นะครับ แต่ว่าก็อาจจะไปบดบังในส่วนของไอ้ช่องตรงนี้ได้บางจุดเหมือนกันนะครับ นี่แนะนำว่าให้ลองวัดกันดีๆก่อนนะครับ ก็โดยรวมแล้วมันก็ใส่ได้ครับ แต่ว่าใส่แล้วจะ work หรือเปล่า อันนี้คุณต้องลองดูกันอีกทีนะครับ แต่ว่าถ้าถามเรื่องพื้นที่ผมว่ามันเหลือเฟือนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันยาวที่สุดถึงบริเวณนี้เลยนะครับ ยาวแค่ไหนนะครับในการรองรับการ์ดจอของเขาเนี่ย 375มิลลิเมตรนะครับ ยังไม่ถึง 400 นะ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็น่าจะเพียงพอการ์ดจอแทบทุกตัวในตลาดแล้วนะครับที่ 37.5 เซนติเมตรเนี่ยครับ แล้วก็ CPU cooler นะครับ 170มิลลิเมตรหรือว่า 17 เซนนะครับ ก็จะได้ CPU cooler ทรง tower ส่วนใหญ่เช่นกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูนะ ถ้ามันใหญ่เกินมาตรฐานจริงๆเนี่ยก็อันตราย เพราะว่าบางตัวเขามี heat pipe ออกมา ตัวนี้อาจจะไม่ต้องกลัวมาก เพราะว่ามันไม่ใช่ heat pipe แบบไม่ใช่ฝาข้างแบบกดทับลงมาโดน heat pipe ถ้าคุณใส่ไม่ได้คุณก็จะสไลด์ไม่เข้าตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้ก็เป็นข้อดีไป ถ้าใส่ไม่ได้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตก แต่ว่าอาจจะต้องเอา CPU cooler หรือว่าเคสไปเปลี่ยนคืนเขาเท่านั้นเองนะครับโดยรวมก็ถือเป็น dimension แบบมาตรฐานแล้วกันนะครับสำหรับเคสแบบ mid tower ค่อนไปทางใหญ่นะครับ อื่นๆทางวัสดุภายในดีหมดนะครับ มี rubber grommet ตรงบริเวณช่องร้อยสายไฟก็มีการพับลบคมมาแล้วนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยที่ค้ำการ์ดจอนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าค้ำการ์ดจอด้านล่างแล้วมันแบบ ต้องมาหาที่วางมันดูรกไม่สวยงามนะครับ อันนี้เขาแก้ปัญหาด้วยการติดมาที่ตัวเคสเลยนะครับ แบบนี้แปลว่า คือคุณจะค้ำการ์ดจอได้โดยที่ไม่ต้องเห็นที่ค้ำเลยก็เป็นไปได้นะครับ และการปรับระดับเนี่ยคุณก็ใช้น็อตขันสไลด์เข้าสไลด์ออกสไลด์ขึ้นสไลด์ลงตามระดับการ์ดจอของคุณได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็รองรับทุกขนาดการ์ดจออยู่แล้วที่ต้องการที่ค้ำไอ้ตัวเนี้ยมันก็ใช้ได้หมดแต่ว่าการ์ดจอเล็กๆอาจจะยาวมาไม่ถึง อันนี้ก็ต้องลองดูกันด้วยนะครับ เพราะผมคิดว่ามันยืดได้ถึงประมาณนี้ แต่ว่าถ้าการ์ดจอมันสั้นมากคงไม่ต้องค้ำอยู่แล้ววะ ในการแบ่ง Dual Chamber Case ตัวนี้นะครับ ด้านล่างก็มีฟีเจอร์น่าสนใจอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องร้อยสายไฟตรงนี้ทำให้คุณไม่ต้องเอามาตรงนี้แล้วก็มาอ้อมข้างล่าง แต่ว่าคุณสามารถดึงเข้าข้างล่างออกมาตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกสายสำหรับการ์ดจอถ้ามันหักงอได้ออกมามุมนี้ก็อาจจะสวยกว่านะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ สาย SATA เข้ามุมนี้ก็ได้ ถ้าเมนบอร์ดคุณมีช่อง SATA อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อะไรก็แล้วแต่เลยนะ จัดสายไฟได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันมีจุดเนี่ยเยอะมาก ตรงนี้ 2 ตรงนี้ 3 แล้วก็ตรงนี้อีก 3 แล้วก็ด้านบนโบโบอีก 2 ช่องนะครับ ก็เหลือเฟือเลยนะครับ ต่อมาตรงนี้จะเห็นว่า พัดลม 12 ใส่ได้ 2 ตัวนะครับ คุณสามารถเอาพัดลมที่มันเป็นแบบใบพัดกลับด้านเลยอย่างเงี้ยฮะ มาวางเพื่อที่จะเป่าลม feed การ์ดจอให้สวยๆก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องความสวยงาม คุณเอาพัดลมทั่วไป หันกลับด้านโค้งชี้ขึ้น ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าการดูดลมด้านล่างเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมก็ต้องขึ้นอยู่กับด้านหน้าคุณด้วยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ถ้ามันดูดลมเข้าเคสมานะครับ แล้วคุณปรับพัดลมลงมาด้านล่างนิดนึงเนี่ยก็จะสามารถเป่าลมเข้าช่องนี้ แล้วก็ดูดขึ้นมาเป่าผ่านการ์ดจอได้อีกหนึ่งที่ก็เป็นอะไรที่ช่วยได้พอสมควรนะครับและตรงนี้จะมีช่องอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งคุณสามารถเอาอะไรมาร้อยผ่านก็ได้ โดยรวมแล้ว ถ้าคุณอาจจะเอาปั๊มน้ำวางไว้ข้างล่าง สายยางลอดขึ้นมาตรงนี้ หรือว่าจะเอาชุดน้ำของการ์ดจอใส่เข้ามา แล้วก็ไปเข้าหม้อน้ำด้านหน้าก็สามารถทำได้นะครับอเนกประสงค์แล้วแต่ว่าคุณจะเอาไปทำอะไรฮะด้านหลังของตัวเคสนะครับ อันนี้ก็พัดลมรองรับที่ 12 เซนนะครับ ไม่ได้รองรับ 14 นะ เพราะว่าหน้ากว้างของตัวเคสผมรู้สึกว่ามันเป็น mid tower ที่สูงหน่อย แต่ว่าไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับ โดยรวมแล้วก็ถ้ามันมีตัวที่กว้างกว่านี้บางตัวใส่ที่ 14 ตัวนี้ได้แค่ 12 นะครับ เหล็กแน่นอนนะครับเคาะดูแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไงมันก็หนากว่า Antec ตัวอื่นที่ผมเคยจับมานะ อาจจะไม่ได้แบบว่าหนาถึงขั้นแบบเคสแบบ 5,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ 3,000 อะไรเงี้ยผมว่าได้ 3,000 3,500เนี่ยครับ เพราะว่าเวลาคุณจับโยกเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกถึงแบบการบิดอะไรนะ เคสปกติเนี่ยยึกยื้อยึกยื้อแล้วตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ expansion slot นะครับทั้งหมด 7 ช่องมาตรฐาน แล้วก็สามารถถอดได้หมดนะครับไม่ต้องหักทิ้ง แล้วก็ทุกช่องจะมีรูระบายอากาศมาด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่อง heat soak เลยตัวนี้ออกแบบมาดีแล้ว การใส่ power supply นะครับตัวนี้จะต้องทำการขันออกใส่ภายนอก แล้วก็ดันเข้าไปไม่ใช่ใส่จากบริเวณด้านหลังเหมือนเคสรุ่นอื่นๆนะครับแล้วแต่คนชอบมาอันนี้ แล้วก็ด้านล่างก็ยังคงมี dust filter สำหรับ power supply แบบรางสไลด์คุณก็สามารถกดลง แล้วก็ดึงออกมาอย่างตรงนี้ได้เลยครับ ฝาหลังนะครับ การถอดเหมือนกับฝาหน้าก็คือนี่เป็น thumb screw 2อันแบบติดคาไม่ต้องกลัวมันร่วงนะ แล้วก็สไลด์ออก ฟังเสียงดูนะ ปงปงไม่ใช่เป้งเป้งนะครับ อันนี้หนานะครับ เป็นฝาข้างที่ค่อนข้างหนักเลย เวลาบิดก็ไม่ได้มีการแบบกึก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 เหมือนในพวกเคสทั่วๆไป อันนี้เห็นถึงความหนาว่ามันดีกว่ากันอย่างแน่นอนนะครับ แต่มีฟังก์ชันอะไรไหมไม่ได้มีนะครับ เป็นฝาเรียบๆเฉยๆไม่ได้มีไอตัวแผงบุกันเสียง หรือว่าไม่ได้มีช่องติดตั้งพัดลม หรือว่ารูระบายอากาศอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นฝาเคสมาตรฐานที่มีความแข็งแรงนะครับ ถ้าคุณมาเคาะคุณจะเข้าใจว่าหนากับบางเป็นยังไงเลยนะ ต่อมานะครับภายในก็จะเห็นว่ามันก็มีสายไฟ default แบบเดิมๆมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็เพราะว่ามันเข้า controller นั่นเองนะครับ แล้วเป็น ARGB controller ด้วยนะครับ นั่นแปลว่าคุณสามารถอุปกรณ์ addressable RGB อื่นๆ มาต่อเพิ่มได้ตรงบริเวณนี้นะครับ 3 ตัวก็คือคุณเอาไฟ RGB strip หรือว่าพัดลมที่เป็น ARGB อื่นๆ มาเสียบเข้า controller ของเขาและคุมผ่าน controller ของเขาก็ได้นะครับ ส่วนรอบพัดลมนะครับก็สามารถเอาพัดลมที่เป็น 3 pin ทั่วไป หรือว่าจะ4 pin PWM ก็ได้แต่ช่องมันจะแบบเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้ใส่เพิ่มได้อีก 3 ตัวก็คือสามารถอ้างอิงจากตรงนี้ได้เลย ก็ลองคิดสภาพว่าอันเนี้ยอาจจะเอาไว้ใส่ที่เหลือด้านบนก็ได้ หรือว่าอาจจะใส่ด้านหลังก็ได้ แล้วก็ด้านบนเป็น 142 ตัวไปอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ เพราะว่ามันว่างอยู่ 3 ช่องก็ลอง manage กันแล้วกันหาอะไรที่มันเป็น ARGB มาใช้อะครับ อื่นๆนะฮะตรงนี้ก็เห็นว่าใส่ storage 2.5 ได้ 2 ช่องนะครับ โดยที่ดูแล้วอาจจะไม่ได้คิดว่ามีอะไร แต่ถ้าคุณจับดูเนี่ยมันจะเห็นว่าเป็น ยางรองกันสั่นสะเทือนมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับพวกฮาร์ดดิสก์แต่ว่า SSD อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ อาจจะจำเป็นในเรื่องของไฟฟ้าสถิตเวลาใส่มียางอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ต้องกลัวไฟฟ้าสถิตอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นการออกแบบที่ดีนะครับ ใส่ไว้ตรงบริเวณนี้ การจัดสายไฟพื้นที่มีเยอะไหม ผมว่าไม่ได้เยอะนะกลางๆนะครับ แต่ว่าเขาก็ออกแบบช่องมาแล้วก็คือตรงบริเวณนี้มันมี มัดเป็น Velcro strap ตีนตุ๊กแกนะครับ สามารถแบบใส่อะไรอื่นๆเข้าไปแล้วก็มัดรวมเข้าไปทีเดียวได้เลยนะครับ ซึ่งตำแหน่งการวางมันก็จัดว่าโอเคนะ เพราะว่ามันอยู่ระหว่างไอ้2ช่องตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วจะออกซ้ายออกขวาอะไรเงี้ยก็ตามสไตล์คุณเลยนะครับ สามารถจัดสายไฟได้ค่อนข้างง่ายสำหรับเคสตัวนี้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับไม่ต้องล้อไปที่ไหนเพราะว่า I/O อยู่ด้านบนมันจะขึ้นตรงแบบนี้ทำให้การจัดสายไฟด้านหลังก็สวยด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนตรงบริเวณล่างตรงนี้นะครับก็จะมี hard disk cage นะครับ เป็น hard disk 3.5 นะครับ แล้วก็มี tools ต่างๆ ให้มาภายใน ซึ่งถ้าคุณไม่ใช้เนี่ย คุณก็สามารถสไลด์ถอดออกได้นะครับจากด้านล่าง
ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
ก็สรุปนะครับ ตัวนี้ผมว่ามันตามราคาฮะก็คือราคามันก็ไม่ได้ประหยัดคุ้มค่าอะไรแบบพันกว่าบาทเหมือน Antec ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ก็ 2,000 ปลายๆนะครับ เกือบเกือบ 3,000 นะครับ แต่ถามว่ามันก็ได้ you get what you paid for ประมาณว่าคุณจ่ายแพง คุณก็ได้คุณภาพที่มากกว่านะครับ หลักๆเลยก็คือ งานประกอบทุกจุดแบบดีจริง ๆ นะครับ แบบผมเรียกได้ว่าอะเหล็กทุกจุดเนี่ยความหนามากกว่าเคสปกติเท่าตัวไปเลย ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ เมื่อเทียบกับ Antec ไอตัวแบบพันกว่าบาทนะ ก็คือราคาที่มากกว่ากันเท่าตัว ก็แปลว่าเหล็กที่ได้มามากกว่ากันเท่าตัวจริงนะครับ กระจก tempered glass หนามากหนักมากนะครับ แล้วก็ฝาหน้าดีนะครับ dust filter ดีนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ลงล็อกนี่หว่าโอเค มาตามนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ค้ำการ์ดจอก็มีให้มาด้วยนะครับ ถามว่ายังคงเป็นเคสที่คุ้มค่าอยู่ไหมสำหรับฟีเจอร์และวัสดุที่ให้มาผมว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นเรื่องพัดลมเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะไอ้เคสที่มันแบบแบรนด์ที่มัน high-end เลยก็เถอะ หรือว่าเป็น Antec ที่เน้นคุ้มค่าเองก็เถอะ ทำไมทีนี้พัดลมให้มาไม่ครบแล้วอะคือแบบว่าพอเป็นตัวราคาประหยัดโอ้โหบางทีนี่ให้พัดลมมาแบบเต็มที่เลยนะ แต่ว่าตัวนี้ก็ ยังขาดด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าด้านบนโอเค อันนี้เรา ละไว้ในฐานที่เข้าใจเพราะส่วนใหญ่คงไม่ได้ให้มาอยู่แล้ว แต่ว่าโหพี่ข้างหลังอีกตัวเดียวพี่ไม่ให้มาจริงเหรอแล้วผมจะไปซื้อแบบยังไงมันเหมือนด้านหน้ามา อันนี้ก็แล้วแต่คนมองแล้วกันแต่ผมคิดว่า น่าจะให้มาอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมจะไม่มีอะไรให้ติเลยนะครับสำหรับเคสตัวนี้อ่ะสุดท้ายแล้วเคสก็เป็นเรื่องของหน้าตานะครับคุณชอบหรือไม่ชอบ อันนั้นแล้วแต่รสนิยมของคุณนะครับถ้าคุณเชื่อผมแค่ในเรื่องของรีวิว ผมบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้หน้าตาแล้วแต่คุณชอบ แต่ว่าวัสดุเนี่ยผมว่าสมราคาครับ